บเอฟซี
ครับสวัสดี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 
เอฟ ซี บอกว่าเฮ้ยนายโพธิไปดูหน่อยพี่บ่าวหายไปไหนวันนี้
ว่าแล้ว
ผมก็
เออ เนี่ย
ถ่ายให้ดู
ยังอยู่เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
นี่
นะ
กัปตันมา
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแล้ว
ครับผม
นี่นะ เอฟ ซี
สวัสดีแล้วสวัสดีแล้วแม่เห็นเหรอ
ครับมาหาเห็ดยังไม่ได้กินเห็ด
พอดี
เหรอโอ้จริงเหรอ
เลยปีนี้ ใช่ครับ
อ๋อเด็กก็แบ่งให้นั่นเยอะนั่นนั่นนั่น
แล้วจะหาเอง
เยอะ
เหรอ
ครับ
ที่อร่อยเนาะ
ใช่
แล้วพี่บ่าววันนี้เจ้าหายไปไหนมาทั้งวันไม่ลงคลิปเลย
มารู้กันแล้วมัน ก็หาคลิปลงไม่ได้เลยวันนี้
หาคลิปลงไม่ได้
นอน
ค่อยลงไปสามสิบกว่าคลิปแล้วนะ
โอ้ยก็เทียบตัวเองเนาะตัวเองเก่งเนาะ
ฮะ
เรามันเรามันไม่เก่งเนาะ เออ
ไม่ใช่หาเห็ดก็มีคนดูนะ
ยังยังยังไม่ไปหาเลย
ผมลงคลิปเห็ดล้วนๆเลยนะสามสิบกว่าคลิปเลยมีคนดูอยู่
เนอะเออ นี่ก็มี
มีคนดูนะ
ครึ่งวันสามสิบแล้ว
เออ
เออ
แต่เลย
วันนี้น่าจะมีห้าหกสิบนะ
เออคุยแล้ว เออไป
ผมลงตลอดเลยอันนี้ก็ยังค้างอยู่สามสี่คลิปอยู่ลงไม่ทัน
ก็ก็เชื่อแล้ว ขอให้ฝนตกนะเนาะขอให้ฝนตกเนาะ
มันตกอยู่แล้วล่ะนี่
ตกได้ปลาไง
โอ้ถ้าตกเนาะได้ปลาเนาะโอ้ใช่เหรอให้กับ
เออปลาตันแมวปลาจะมีจะตกนะเดี๋ยวเลย
ได้ปลาอุ้ย ปลาแลบเดี๋ยว
เออ
สรุปก็เปล่าเห็น
ไปดูควายดู
ในในช่องผมเนี่ยเขาคอมเมนต์มาเยอะอยู่ว่า ให้ไปดู พี่บ่าวหน่อยวันนี้ไม่เห็นคลิปพี่บ่าวเลยพี่บ่าวเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นห่วง
ไปไรก็ทำงานนอน
ผมว่าจะไปอยู่แต่ว่ายังไม่มีเวลาหาไปหาคุณเลยใช่
เหรอ
วันคุณก็มาหาผมแล้วก็จบแล้วปัญหา
เปลี่ยนแล้ว
ผมก็รู้ตอนผมก็กลัวคุณไม่สบายอยู่
ไปไรไม่ไม่เป็นไรหรอกก็
เออ สรุปคุณเป็นอะไร
ไม่เป็นเลย
คุณหายไปไหนทั้งวัน
อยู่บ้านเลย
อยู่บ้านนอน
เออ
พักผ่อน
ไม่เลย
แล้วบ้านพี่บ่าวอยู่ตรงไหนนะ
นี่
ใกล้ๆตรงนี้
<laughs> เออ
โอ้
นี่แหละผมต่อนี่นั่นเอง
แต่เท่าที่ผมเดานะน่าจะเพลีย ใช่แฟนมาจากกรุงเทพ
อะไร ไม่มีหรอก
อ๋อบรรยากาศได้ด้วย
ได้ได้บรรยากาศมันได้แฟนแกมา
ไทยไทย ต้มหน่อไม้เออต้มเห็ดใช่ไหม
นี่ เอฟ ซี เปลี่ยนเรื่องทันทีเลย
แต่อะไรเนี่ยหม้อ
อ๋อตอนเปลี่ยนเรื่อง
ไม่มีคนขายไปแล้ววันนี้นะค่อยๆติดตาม
เออ ทุกครั้งที่แฟนมาจากกรุงเทพก็จะประมาณ
ต้มเห็ด
หายไป
นี้อ่ะก็จะเพลียไม่ค่อยไม่ค่อยไปหาเพื่อนฝูง
เลย หนักว่าเลย
จะหายเงียบไปเลย
หายคิดไม่ไหว
ไม่ไหวขาเคืออะไรไม่มีแรงเดิน <laughs> โอ้บรรยากาศ เอฟ ซี ฝนเหมือนจะตกนะ ก็จบปัญหานะ เอฟ ซี ทุกท่านนะเห็นหลายคนบอกให้ผมไปหาพี่บ่าว
เห็ดนั่นแหละ
นะครับเป็นห่วงพี่บ่าวนะหายไปทั้งวันไม่ถ่ายคลิปเลย นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีก็เริ่มมาแล้วมาแล้ว
ก็ เห็นแล้วนะ เอฟ ซี พี่บ่าวพักผ่อนนะ
ตัวนี้ขาอ่อนขาไหลไปหน่อย
เออ
อะไรนี่ใคร
พรุ่งนี้ไปหรือเปล่าพี่บ่าวไปหาเห็ด
ไปดิไปดิ
นี่นะไปไปด้วยกัน
ไป
พี่มหา
นะ
ไปไปไป
เจ้าน่ะบอกว่าเห็ดไม่ออกเมื่อวานเขาบอกว่าพี่มหาไปตรงนี้ไหมเจ้าบอกว่าเห็ดไม่ออกใช่ไหม
เออ
เขาน่ะหาเห็ดออกจากโคกไปขาย
ครับคน
จริงเหรอ
วัน
สามคน
พี่บ่าวพวกคอยนี่หาไปขายได้วันนี้นะ
จริงเหรอ
ใช่ ค่อยไปขายสองรอบแล้วได้
เออ
รอบแรกรอบสองค่อยมาขายนะ
เออ
เออ
ได้พันเหรอ
โอ้ยอย่าว่าพันเกิน อะไรอ่ะ เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะเห็ดตีลังกา เอฟ ซี เห็ด
ลุย
เห็ดตีลัง
เห็ดกระจาย เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ
โอ๊ย้
ย
พายุอะไรนี่ไม่พี่ว่าจะต้มใส่ช่องฟิตเอาไว้นี่เห็ดขม
โอ้ยืนนานไม่ได้
เออ
ยืนนานไม่ได้
เออขาเคิร์ไม่ค่อยมีแรง
พี่มาหาเหรอ
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยทำไมลมมันแรงขนาดนี้
ไม่รู้
โอ้โห
โอ้ยไม่ได้ไปหาแล้วแหละเห็ด
ดูเอฟ ซี ดูต้นไม้ ดูท่านผู้ชม โอ้โหลมแรงเนาะ โอ้ดู เอฟ ซี เหมือนเราอยู่ชายหาดเลย เหมือนอยู่ชายหาดนะ เอฟ ซี
น้องเอ้ยไม่ได้ต้มเห็ดเห็ดปั้ม
บรรยากาศดีมาก เห็ดเห็ดความ เอฟ ซี สงสัย
คว่ำรอบเดียวก็พอว่านี่คว่ำสองรอบแล้วนี่
เออ
เจ้าได้ทำอะไร เก็บแต่ของนี่ดูดินี่
บรรยากาศแบบนี้เราจะไปหาเห็ดมันจะไม่ฝนตกบ่
ถ้าลมแรงมันเดี๋ยวมันอาจจะพ้น
ดีตรงไหนเราไฟเนาะแบบนี้นะ
อืม
มันอาจจะพ้นอยู่
นี่ใน เอฟ ซี
ที่มาหาเจ้าเห็นไหมเมื่อกี้
นี่นะตรงนี้นะ
บาทนึงน่ะ
แบ่งที่ให้ปอนแล้วนี่ นี่เอาเลยนี่
นี่เหรอ
ได้
ปอนอ่ะ
ยังยัง
ใช่